สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางมัดรวมห้าลาวนะคะ ก็คือลาวสตาร์ ลาวสตาร์ vip ลาว Vip ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี vip นะคะ อ่า ของวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ลาวสตาร์นะคะ ออก ห้าสามสาม เนาะ อ่า เบิ้ลแอดก็มีแค่ ห้าห้า กับ หนึ่งหนึ่ง นะคะ มา สามสาม เนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าตารางเราสามมานะคะ ห้า มาเนาะ ห้า มาหลักร้อยนะคะ ส่วนล่าง เก้าสี่ นะคะ อ่า เก้าสี่ แอดก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมี เก้าแปด เนาะ ห้าเก้า ตารางเราสี่มานะคะ ลาวสตาร์แอดหลุดนะคะ ส่วนลาว Vip เนาะ แปดหนึ่งศูนย์ นะคะ ตาราง แปด มา มาหลักร้อย อ่า แล้วก็ หนึ่ง มา หนึ่งศูนย์ เข้าตรงๆนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ เด่นที่หนึ่งด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เข้าไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง หนึ่งแปด นะคะ หนึ่งแปด แอดเข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งแปด เข้าตารางเนาะ อ่า แล้วก็ลาวสามัคคีนะคะ สี่ห้าหก อ่า สี่ห้าหก อ่า ห้าหก แอดมาตรงๆเช่นกันนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ อ่า วิ่งรูดที่ห้าเนาะ มานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง เก้าสี่ เก้าสี่ อีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็หลุดไปเนาะ ลาวสามัคคีวีนะคะ ศูนย์เก้าห้า แอดมี ห้าเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า เข้าที่ตัวกลับเนาะ ส่วนล่าง ศูนย์ศูนย์ ก็หลุดไปนะคะ อ่า ลาวสตาร์วีนะคะ ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหก แอดก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่มี เจ็ดหก เนาะ อ่า ตารางเราของ เก้าห้า อันนี้มานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง สี่สอง เนาะ สี่สอง เข้าชุดกันตัวที่เน้นด้วยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่า มัดรวมห้าลาวด้วยนะคะ ขาดเฉพาะลาวสตาร์เนาะ เราก็จะแตกห้าลาวนะคะ อ่า ก็เข้าไป หนึ่งศูนย์ นะคะ อ่า ตารางเข้า หนึ่งแปด นะคะ ลาวสามัคคีเข้า ห้าหก ตรงๆนะคะ ส่วนลาวสามัคคี V แอดเข้าตัวกลับนะคะ ออก เก้าห้า แอดมี ห้าเก้า นะคะ ลาวสตาร์ V เข้า สี่สอง ตรงๆตัวที่เน้นด้วยเนาะ อ่า ตารางเราสองก็มานะคะ สำหรับตารางกำลังวันมาทุกตัวเนาะ สายวิ่งสายรูดก็มานะคะ ก็ฝากตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึ่งพารวยด้วยนะคะ อ่ะไปกันต่อเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางเนาะ แอดก็งานยุ่งสองวันสามวันแล้วเนาะพี่น้องจ๋าก็ อ่าขนาดในกลุ่มแอดก็ลงแบบ <laughs> รีบๆให้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะถ้าชอบก็ตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับตารางกำลังวันเนาะวันนี้นะคะ อ่ะก็จะมีสาม สอง เก้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนตัวเด่นก็คือสองกับเจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ อ่าสำหรับสองเนาะ สองก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองแปดนะคะ ส่วนเจ็ดก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูชุดกันเนาะสำหรับชุดกัน อ่าแอดก็จะมี เก้าศูนย์ ห้าสี่นะคะ เก้าแปด แปดหนึ่ง อ่าแล้วก็มีกันเบิ้ลเนาะพี่น้องจ๋า แอดก็ขีดเกินกันเบิ้ลก็คือสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่า สองสองกับเจ็ดเจ็ดถ้าชื่นชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็จดได้นะคะอ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นตัวที่แอดชอบเนาะมาดูกันนะคะ ก็คือสองสามนะคะ สองสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะแอดชอบห้าสี่กับแปดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนกันเบิ้ลเนาะแอดก็ชอบทั้งสองตัวนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่าก่อนออกไปนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ